สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่กับเกม Battlefield สาม นะครับ แล้วก็อยู่ผม Max Rider ที วี นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast ต่อ จาก part ที่แล้วที่ เราไปยิง ยิงอะไรไม่รู้ครับ ผมใช้โปรแกรมถ่ายใหม่นะครับ เปลี่ยนจาก Fraps เนี่ยเป็น Action ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ลองใช้ดูครับว่ามันเป็นยังไง ก็มากดปุ่มอะไรก็ไม่รู้ครับ รู้สึกเหมือนเราจะเปลี่ยนชื่อบ่อยมาก ครั้งที่แล้วเราชื่อ Blackburn ใช่ไหม รู้สึกตอนนี้เราจะชื่อว่า ชื่อ ชื่ออะไรวะ เอ่อ ไดมา ดีมา ไดมาเหรอ E Start Jump ไปแล้วครับ เขียนอะไรวะน่ะ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น Track on to the tube คือ เหมือนจะให้ track อะไรวะ เอ้ย ซัน ไม่ จะ แป๊บนึงครับ เร็ว อยากถึงพื้นแล้ว อะไรอะก่อ ก็ผมว่านะถ้าเกิด ผ่าน part นี้ไปแล้วเนี่ย ผมว่า ยังไงอะ จะเลิกถ่ายไปพักหนึ่งครับ เพราะว่าต้องไปลง Windows ใหม่ครับ คือ Windows เนี่ยมันเสีย Windows เนี่ยมันเสียยังไงไม่รู้ครับ รู้สึกว่าจะโดนไวรัสกิน ครับ รู้สึกว่า Windows ผมเนี่ยจะโดนไวรัสกินนะครับ ก็เลย เสีย โดนไวรัสนี้เนื่องจากอะไรครับ น่าจะมาจากโหลดโปรแกรมมั่วครับ แต่ไม่ได้โหลดไอ้นั่นนะครับ <laughs> อ่า เราถือปืนอะไรอยู่ ถือปืนอะไรอยู่เนี่ย ปืนอะไรไม่รู้ ไป เฮ้ย ยิงเลยเปล่า รีไหมเขา ยิงอะไรยังครับ ยิงยัง What you wait มึงรอทำไม กูยืนขึ้นเลย สาดกระสุน บอกว่า รอทำไมรอทำไม รอรอทำไมอ่ะรอทำไมล่ะ รอทำไมล่ะ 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 E กดตัว E ด้วยตัว R เป็นอาวุธ จะคืออะไรวะ กับนั่งยืนขึ้นยิงแม่งเลย โอ้เปลี่ยนกระสุนนานจังวะ ยังยังไม่ได้กด R เลยเนี่ย เดี๋ยวครับ อืมเปลี่ยนกระสุนชิวจังเลยนะ เออ เออ เอาปืนหาอะไรวะเนี่ย ปืนหาอะไรวะ เอา เออ เออ เอ้ยเจ็บ โอ้จะหันหาพี่ ศึก ปืนอันนี้ป่ะ ต่างอะไรกันวะ ซิกแซกซิกแซก เออ เราไม่ได้ยิงนั่นน่ะ เออ reload reload เฮ้ยกระสุนหมด กล่องอยู่ไหนวะ เอออันนี้ดิ เออเออเออ เอาเข้าไป move เฮ้ยช่างมัน E เนาะ E โอเค ได้ละ ยีด ไปครับ ตอนนี้ เอฟ พี เอส อยู่ที่ ยี่สิบ นะฮะ เอฟ พี เอส ต่ำมากครับตอนนี้ ไปเลย เป็น ไอ ดี ที่ดีอะนะ อืม ใช่ใช่ We have thirty minutes อ๋อฮะ อืม อ๋อฮะ Don't count on it เห็นนั้นไหม เอ่อ อะไรก็ไม่รู้ อะไรเป็น เป็นสิ่งที่ดีอ่ะ อะไรโชคดี มัน มันไม่อะไร ไม่เคย อะไร หลังจากนี้ไม่เคยอะไรก็ไม่รู้ The America Coming น่ะ แปลไม่ทันนะ ไม่มีไอเดียที่มันจะปิดได้ ตีกว่าอินไทยน้องตามมันไป ฉันพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่าง เอ้ยเวลาพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่าง คิริตเอ้ยเราชื่ออะไรอะ เคอริวเหรอ จำได้ไหม จี อาร์ ยู เนี่ย ต้องการอะไรไม่รู้ เพราะว่ามันอะไรระเบิดวะแล้วก็ด่าฟัก แล้วก็ stay back from window get ready เข้ามาในฐานมันเหรอ จะรอไอยูไปเร็วไปเร็วไปเร็ว fuck ลงมานี่งานงอกแน่ครับ งานสแกน แต่เราเราไม่สามารถทำอะไรได้ดีมาเทควัน เราต้องเทคมันหรือเปล่าวะ ที่ทูวันน่าไปเลยคลิกซ้าย ปัง โอเคเรียบร้อย เช็คกระดอไปเช็คประตู มีประตูไหนที่สามารถอะไรวะ ออกไปได้เหรอ เช็คประตูอะไรวะ ฮะ อะไรวะ เอ้ย ไปแล้ว มึงขึ้นมาตอนไหนเนี่ย ยืนขึ้นเลย เออเอา ผิดใช่ไหมที่เดินไปเนี่ย อาร์ พี จี ไอ อาร์ พี จี มิชชั่นคาฟาโล โลแล้ววะ ภาษาหานอะไรวะเนี่ย เออไปแล้ว เออ มันจะมี อาร์ พี จี อยู่ ฆ่านี่ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวมันต้องมีอ่ะ อ้า เออ มันจะมี อาร์ พี จี อยู่อ่ะ ตาย ตายหรือยัง เอ้ย โอ้โห ดูมันทำ คาน กูคานเลย ถึงกับคานเลยเนี่ย หวัดดี มีใครอยู่ปะวะ เออ เอาเอาอีกแยะ อาร์ พี จี เยอะจังนะ เฟลสองรอบแล้วเนี่ย อยู่ได้ อะไร เออจากกันตอนนี้เนี่ย เออ ใครแม่งดันกูวะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าดันกู เออ ดันหาพี่ กวนตีนไง เฮ้ย เออไม่โดนด้วย มีใครมาปะวะ ดูละ ตบอยู่ข้างหลังนี่แหละ เออไม่ได้แดกกูหรอก มีวะ ตายหรือยัง โอ้ยเฉียวหน้า มันยิงแต่กูวะ ตัวเอกไง ตัวเอกเป็นตัวเอก รอไง กูรอ เอ้ย มันยิงกันไปจีบจากไหนวะ กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว หลบก่อน นั่น นั่นหรือเปล่า หรือเปล่าวะ มันยิงไม่โดนวะ ปาระเบิดแม่งเลย ปาระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ตูมเอากำ เดี๋ยวนะกระโดดปับ ติดคลี เออ เอาไงกูแน่ ผ่านไงวะ ต้องบูสะบั้นหันแหลกหรือเปล่าวะ เฮ้ยหาปืนมันดีๆกว่านี้ได้ไหมวะ ใส่ต้องไปขโมยปืน อันนี้แม่งก็ยิงแบบ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยขอปืนหน่อย ไอ้ห่าเอ้ย ดูปืนมึง ดูปืนมึงแต่ละปืนดิ ยังไง ยังไงกลับไปเอาปืนตัวเองดีกว่า ยังไงยังไง ยังไงโอ้ย กูยืนขึ้นเลย อย่างนี้กูยืนขึ้นเลยกูยืนขึ้นเลยไง ยืนขึ้นยืนขึ้นโอ้ย อาร์ พี จี ยิงมาอีกแล้ว ทำไงวะให้แม่งให้แม่งยิงดีไหมเราเราอยู่ข้างหลัง อยากหาปืนที่มันยิงแบบ จิ้วจิ้วอะ ดูปืนแต่ละปืนที่มีดิ อะไร ยังไงเอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ยังไงครับ รถรถมารถมา รถอู้ยรถมา โอ้ มาวะ มี มี มีเรื่อง มีเรื่องไง มีเรื่องมีเรื่องมีเรื่อง หลบตรงนี้ดีกว่า ปีนเขาแม่งเลย หลบอย่างเงี้ยแหละ เออไม่ตายหรอก ไม่ตายง่ายหรอกครับ เฮ้ยสึกกูออกไม่ได้ เอา เออ รู้สึกมันยิงกูทำไมมันยิงกู ไอ้นี่ ไอ้นี่ อาร์ พี จี อยู่นั่นโอ้โหกูยืนขึ้นเลยกูนอนลงเลย ได้ยังวะโอเค ไปแล้วครับ ตายอยู่หลายครั้ง ให้แมงบูกันสองคนนี่แหละ ไม่รู้ละ กูยิง กูยิง ยิง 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 รัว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  กูก็นอนลง ชักเสร็จกูก็นั่ง กูยืนขึ้น ยิงรัวๆ เออ แล้วกูก็นอนลง กูก็ ยืนขึ้น ยิงรัวๆ เอ้า ไม่หมดอีกเหรอ อะไร อะไร เฮ้ย มันหน้าจอมันมันไอ้นั่นเบอร์เบอร์เวอร์ ทำไมมันเบอร์เบอร์ทำไมมันเบอร์เบอร์ ยางอีก ยังไง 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 หมดหรือยัง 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 เออ กับมึงจะไปกันนะ ศูนย์เต็ม โอ้โห กระจกนี้มันคงจะไม่เห็นนะ มันคงจะไม่เห็นนะนะ มัน เอ้ย เดี๋ยวดิ รอกูก็ดีนะ ไม่ได้ว่าจะตาม เออ เออ กล้องวงจรปิด วงจรปิด วงจรปิดไง อะไรให้เปิดเหรอ ฮะ อะไรวะ เฮ้ย ใครวะ ตีหน้าสะบัด เออ ตีหน้าสะบัด เฮ้ย โห ขโมย sniper ยิง โอ้ย มันกูยิงไม่โดนเนี่ย แมงสาดมาแล้ว เออ นะครับผม นะครับ โอ้ เยอะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ยิงตูดแม่งเลย เอ้า เพื่อนเรา นี่ใคร ใครวะ ใคร โง่ ติดคลี หลบไง หลบ หลบดิ โอ้ มึงยิงไม่โดนวะ เออ อย่างนั้นแหละ ยังไงครับ ยังไงครับ ไปไงวะเนี่ย เออ มันได้อย่างงี้ คืออะไรวะ เฮ้ย เอ เค เอ เค อยากได้อยู่พอดี เยี่ยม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  ยิงเลย ยิงรัวๆ เฮ้ย เออ ตรงนี้นะครับ โอ้โห เล่นของแรง ไหนวะ อ๋อ นี่ไง หมดยัง ยิงหาอะไร หมดยัง หมดแล้ว โอเค เยี่ยมเฮ้ย อะไรวะ Defense Safe Room ป้องกันห้องปลอดภัย ใจว่าเคลียร์ top floor เคลียร์บนพื้นด้วย อะไรวะ เคลียร์บนพื้นให้ฉันด้วย เอา มึงให้กูเคลียร์ จะบอกนะ sniper ใคร ยังไง ยังไง โอ้โห อย่างนี้เลย จะให้กูไปยังไงอะ